สวัสดีค่ะ จาก Oma Thai Channel นะคะ วันนี้เราก็จะพามาดูบรรยากาศตอนเช้าเช้าของเยอรมนีนะคะ วันนี้เราเอาผ้ามาซัก ที่นี่นะคะ อันนี้เราก็มาดูกันข้ามถนนก่อน ฮัลโหลให้ฉันไปก่อน นั่งเจิญ อันนี้เราก็จะมาซักผ้ากัน บรรยากาศคือที่นี่วันนี้ฝนตกนะคะ ชื้นแฉะเหมาะกับ <laughs> เหมาะกับการนอนมากเลย อันนี้เราก็มาถึงร้านซักผ้าแล้วนะคะ อันนี้ดูบรรยากาศรอบๆ รอบๆเลยนะคะ ยังมืดอยู่ ขณะนี้เป็นเวลา เกือบแปดโมงเช้าแล้วนะคะ อันนี้เราจะมาซักผ้ากัน มันเป็นเครื่องซักผ้าหยอดเหรียญนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน อันนี้ราคาก็ประมาณนี้ อันนี้เราก็จะมาซักผ้ากันค่ะ อันนี้เราก็ไปหยอดเหรียญแล้วนะคะ เครื่องหนึ่งก็ สามร้อยห้าสิบ อันนี้มันก็จะขึ้นให้เรากด เราก็กดนะคะ Start โปรแกรม สี่สิบ องศานะคะ อันนี้ก็ใช้เวลา สามสิบเก้า นาที เราก็ จะต้องดู ว่าน้ำยาเราลงหมดไหม เราก็ต้อง อันนี้ก็จะเป็นน้ำยาซักผ้านะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็น น้ำยาปรับผ้านุ่ม แล้วก็ ต้องใช้น้ำช่วยนะคะ เพื่อให้น้ำยาซักผ้า มันลงไปในเครื่องหมด และอันนี้เราก็จะมารอ เครื่องจะใช้เวลาทำงาน สามสิบเก้า นาที อันนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ พอเสร็จแล้วมันก็จะเด้งให้เราเปิดฝา อันนี้เราก็จะเอาผ้าออกกันเลยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปใส่เครื่องปั่นแห้งค่ะ อันนี้เราก็จะมาหยอดสำหรับเครื่องปั่นแห้งนะคะ อันนี้เราใช้เบอร์ เครื่องเบอร์สิบก็กด เอากี่นาทีดี ยี่สิบ ก็จะเป็นราคา สองออยสี่สิบ นะคะ เราก็ใส่เงินลงไป มันก็จะดูดเงินเราลงไป แล้วมันก็จะทอนให้เรา เราใส่ไปห้าออยนะคะ ก็จะทอนให้เราสองออยหกสิบ ดูนะคะ นี่ เสร็จแล้ว เราก็จะไปกดเครื่อง อันนี้มันก็จะมาขึ้นให้เรานะคะ อันนี้คือเบอร์ เบอร์สิบ อันนี้ก็จะยี่สิบนาที เราก็เอาร้อนสุดเลย แล้วเราก็กด มันก็จะหมุนไปยี่สิบนาที เราก็ไม่มั่นใจว่ายี่สิบนาทีจะแห้งไหมนะคะ เดี๋ยวก็มาดูกัน นี่ใกล้ๆเสร็จแล้วนะคะ เหลืออีกหนึ่งนาที อันนี้บรรยากาศคือในร้านซักผ้า ก็จะมีแต่เราคนเดียว เพราะว่ามันยังเช้าอยู่ เช้ามาก มีเราคนเดียว อันนี้เราก็จะมาดูกันนะคะว่าเราก็ทำไป ยี่สิบนาที ปั่นแห้งไปยี่สิบนาทีจะแห้งไหม อันนี้เครื่องก็จะดังแล้วนะคะ คือเราหมดเวลา อันนี้เราก็จะมาดูว่าจะแห้งไหม เปิดออกมา อุ้ย แห้งอยู่ แห้งไหมคะ แห้งอยู่ค่ะ อันนี้ก็แห้งนะคะ อันนี้เราก็จะมาพับได้เลย อันนี้เราก็ซักเสร็จแล้วนะคะ อันนี้เราก็จะใส่รถเข็นเป็นแบบนี้ เราก็เก็บผ้า อันนี้ก็เสร็จแล้วสำหรับซักผ้าวันนี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ นี่คือการซักผ้าที่ เอ่อ หยอดเหรียญที่เยอรมันนะคะ ก็แล้วเราก็จะเดินจากที่นี่ไปถึงที่ทำงานประมาณหนึ่งกิโล แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ